รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์พร้อมสารธรรมหลากหลายในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ เช่นเคยในรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ
โดยวันนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมกับพุทธปัญญาชมรมบริษัท cpall จำกัดมหาชน เพื่อพาทุกคนทุกท่านร่วมสัญจรกันต่อในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
เมื่อวานนี้เราได้พาทุกท่านไปทัศนศึกษากันที่จังหวัดนครปฐม ได้ชมบรรยากาศของวัดป่าปฐมชัยกันไปบ้างแล้ว ซึ่งน่าจะทำให้ทุกท่านเพลิดเพลินกันไปไม่น้อยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ร่วมฟังธรรมจากท่านพระมหาสหวัฒน์อโนมปัญโยกันต่อแล้วค่ะ
กรรมฐานเนี่ย องค์สมเด็จพระบรมศาสดาอนุญาตตั้ง40อย่าง บางคนบางท่านอาจจะใช้ยุบหนอพองหนอ บางคนบางท่านอาจจะใช้พุทโธ บางคนบางท่านอาจจะใช้มโนมยิทธิ หรือบางคนบางท่าน อาจจะใช้อื่นๆอีกมากมาย พระองค์ทรงอนุญาตตั้ง40อย่าง มันก็อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะ ทำยังไง เมื่อผู้ปฏิบัติปฏิบัติกรรมฐานไป อย่าเพิ่งถามหาถามมรรคถามผล ไม่ต้องไปถามหาฌานถามหาสมาธิ เหมือนเราทานข้าว คุณโยมทานข้าวอ่ะ วันนี้คุณโยมอาจจะทานเท่านี้แล้วคุณโยมอิ่ม อีกวันหนึ่งเราอาจจะทานเท่ามากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมแต่เราก็รู้สึกอิ่ม เราไม่รู้หรอกว่า เราจะทานกี่คำกี่คำแล้วเราจะรู้สึกอิ่ม อย่างใดก็อย่างนั้น การปฏิบัติเอง ก็ให้ปฏิบัติไป ปฏิบัติจนเกิดความ ควบแน่นในใจใช้คำนี้ละกัน จิตของเราเนี่ยภาษากรรมฐานก็จะบอกจิตรวม เมื่อจิตของเรารวมคือจิตสงบนิ่งดีแล้ว เมื่อนั้นแหละท่านการทรงมรรคทรงผลของท่านมันจะเกิดขึ้นตรงนั้น แต่การที่เราจะมองหา สภาวะดังที่อาตมาภาพกล่าวมา ด้วย หนทางที่ชื่อว่าทางลัด ทางด่วน ไม่มี ทั้งหลายทั้งปวงย่อมเกิดจากการที่เรา ลงมือทำนักปฏิบัติ มักจะเจอปัญหาคือเมื่อปฏิบัติแล้ว เรารู้สึกว่ามันไม่สงบ เมื่อปฏิบัติแล้วรู้สึกว่าไม่สงบ จึงโดนกิเลสหลอกว่า วันนี้พอแค่นี้ก่อน วันนี้เอาเท่านี้ก็พอมันไม่สงบแล้วหาความสงบไม่ได้แล้ว อันนั้นคือ ขออภัยกรรมฐานโดยการที่เราขาดปัญญา จริงๆเรารู้อยู่แล้วว่า เราได้อะไรจากตรงนั้น เพียงแต่เรามองข้ามมันไปเมื่อมันไม่สงบ สิ่งที่เรารู้คือรู้ว่าไม่สงบนั่นท่านรู้แล้ว แต่ท่านมองเห็นไหม หรือท่านไปมองอะไรที่มันอยู่ไกลเกินไปจนเรามองหาสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราไม่เจอ เมื่อรู้ว่าไม่สงบนั่นก็รู้แล้ว วันนี้อาจจะไม่สงบ แต่พรุ่งนี้ เรารู้เหรออันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต กลมายาของกิเลสเนี่ย ในการที่จะหลอก สัตว์โลกให้ถอดถอนความตั้งจิตตั้งใจในการ บำเพ็ญอรรถบำเพ็ญธรรม มีหลากหลายวิธีมาก แต่สิ่งที่จะทำให้เราเป็นอาวุธหนึ่งเดียวที่จะ ทำให้เราต่อสู้กับ กิเลสได้ คือสติ เมื่อสติเรา มีดีแล้วอันเกิดจากจิตที่ตั้งมั่นแล้วอันเกิดจากการเจริญภาวนาหรือการเจริญกรรมฐานแล้ว เราจึงเอาปัญญาเข้ามาพินิจพิเคราะห์ จิตที่สงบนิ่งดี จากการเจริญกรรมฐานท่านว่าเป็นสมถะ ก็นิ่งมันก็จะนิ่งแนวอยู่อย่างนั้น แต่ลำพังเพียงสมถะ ถ้าผู้คนใด มองหาความ ต้องใช้คำว่ามองหามรรคหาผลหาความหลุดพ้น อาตมาก็คงจะต้องแนะนำว่า ควรใช้ปัญญาเข้าควบด้วย เมื่อจิตของเรานิ่งดีแล้ว ให้เราพินิจพิจารณายกสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ได้ สกลร่างกายของเราก็ได้ เอามาดูสิ มีอะไรเป็นของเราบ้าง มองให้เห็นในเบื้องต้นก่อนเลยมีอะไรเป็นของเราบ้างมองแบบเด็กดูเลย เด็กก็รู้ว่าเดี๋ยวก็แก่ เดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็ตาย เผ้าผม เล็บเราทุกคนก็ยาว ผมเราทุกคนก็ยาวเดี๋ยวยาวแล้วก็งอกงอกแล้วก็ล้าน เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เมื่อ มันเป็นอย่างนี้ อันนี้คือความ เป็นจริงของ ธรรมชาติ เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของธรรมชาติได้ยอมรับความเป็นจริงได้จริงๆ ความทุกข์เรามันจะน้อยลง แต่มันไม่ได้บอกว่าหายไป เพราะดังที่บอกอายตนะมันก็กระทบกันเรื่อยๆแต่เมื่อเราทำใจของเราได้ในระดับหนึ่ง เราก็จะละจะวางเพราะเราเข้าใจความเป็นจริงของธรรมชาติได้เมื่อเราละเราวางได้ความ ทุกข์ในใจของแต่ละคนแต่ละท่าน ก็จะค่อยๆน้อยลง สำหรับวันนี้ ก็คิดว่าคงพอสมควรแก่เวลา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ธรรมเทศนาปาฐกถาเล็กๆนี้ น่าจะเป็นยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ท่านไม่มากก็น้อย เทศนาประโยสาเน ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ อิมินากตะบุญเยนะ ขอความตั้งจิตตั้งใจอันท่านทั้งหลายได้ร่วมด้วยช่วยกันบำเพ็ญให้เป็นไป จงรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะเป็นปัจจัย อภิบาลทุกคนทุกท่านให้เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ ให้ท่านสมบูรณ์ไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ หากมาดแม้นทุกท่านหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันไม่เกินวิสัยสามารถอันเป็นไปโดยชอบแล้วประกอบด้วยธรรมไซ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จสมเจตนามโนรสทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ได้ไหว้พระและฟังธรรมะรับพรกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องในวันมาฆบูชา คณะของเราได้เวียนเทียนร่วมกัน ขอทุกท่านร่วมน้อมจิตอันเป็นกุศล เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาร่วมกันนะคะ หลังเสร็จจากบุญพิธี เราจะขอนำไปเยี่ยมชมบริเวณต่างๆของวัดป่าปฐมชัยเพิ่มเติมกันสักหน่อยค่ะ โดยภายในวัดยังมีเจดีย์พระชัยมงคลศรีทวารวดี สีขาวสวยงาม โดยรอบมีลวดลายปูนปั้นต่างๆตกแต่งอยู่ เมื่อเข้าไปด้านในจะพบกับพระพุทธมงกุฎหิรัญเทวาธิราช ประดิษฐานอยู่ตรงกลาง
ตามคำบอกเล่าเนี่ยพระพุทธรูปองค์นี้ คือทรงเราก็จะรู้ว่าทรงนาคปกแหละแต่ความพิเศษของพระพุทธรูปองค์นี้อยู่ตรงนี้ครับ หลายๆท่านคงทราบถึงเรื่องราวของท้าวหิรัญยพนาสูรอยู่แล้ว นะที่เป็น ถ้าพูดถึงก็เป็นสหายคู่ใจของรัชกาลรัชกาลที่6ของเราเนาะ
นอกจากนี้ยังมีพระบรมสารีริกธาตุให้ได้กราบไหว้ขอพร รวมถึงพระอัฐิธาตุของพระเกจิสายวิปัสสนา และรูปเหมือนของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่อยู่ภายในเจดีย์แห่งนี้อีกด้วยค่ะ ภายในวัดยังมีปูชนียวัตถุให้ได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลมากมาย อาทิ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระนางจามเทวี หอพระแก้วมรกตสามฤดู ซึ่งภายในวัดมีบรรยากาศเงียบสงบร่มรื่น ได้เดินชมมุมต่างๆ ก็ทำให้จิตใจสงบแจ่มใสเป็นอย่างมากเลยค่ะ จากวัดป่าปฐมชัย เราจะขอพาทุกท่านเที่ยวต่อกันสักหน่อยนะคะ โดยมายังตลาดน้ำดอนหวาย ตลาดน้ำดอนหวาย เป็นตลาดน้ำริมแม่น้ำท่าจีน ในตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ตั้งอยู่บนพื้นที่ของวัดดอนหวาย ภายในมีร้านค้ามากมายให้นักท่องเที่ยวได้มาจับจ่ายซื้อของกัน ทั้งสินค้าท้องถิ่น อาหาร อีกทั้งเครื่องดื่มต่างๆ ว้าว มีของให้เลือกซื้อเยอะมากจริงๆนะคะ โดยตลาดน้ำดอนหวาย เปิดทำการทุกวัน อยากชวนทุกคนทุกท่านมาท่องเที่ยวและอุดหนุนชาวบ้านกันค่ะ เราออกเดินทางกันต่อไปยังวัดไร่ขิง ด้วยการล่องเรือ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ โดยเราได้นั่งทานอาหารบนเรือ ชมวิวสวยๆ ของสองฟากฝั่งแม่น้ำท่าจีน ได้สัมผัสวิถีชุมชนริมฝั่งแม่น้ำ นั่งรับลมเย็นๆ ช่างมีความสุขมากๆเลย บนเรือยังมีกิจกรรมให้เราได้ให้อาหารปลาอีกด้วยค่ะ บรรยากาศดีแบบนี้สามารถตามรอยทริปของเรากันได้นะคะ ล่องเรือกันมาสักพัก เราก็มาขึ้นฝั่งณวัดไร่ขิง ซึ่งเป็นหนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครปฐม ภายในวัดมีพระอุโบสถ ซึ่งมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม อีกทั้งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อวัดไร่ขิง พระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยเชียงแสน ซึ่งองค์พระพุทธรูปเป็นเนื้อทองสำริด มีพุทธลักษณะงดงามด้วยพุทธศิลป์3สมัย ทำให้มีการสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปฝีมือช่างสมัยไทยล้านนาและล้านช้าง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านให้การสักการะบูชา และยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในนครปฐมอีกด้วยค่ะ ถัดมาใกล้ๆ จะพบกับพระบรมธาตุเจดีย์ พระอุบาลีมหามงคล ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ อีกทั้งเพื่อรำลึกถึงพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือท่านปัญญาอินทปัญโย อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงอีกด้วย เราไปชมบรรยากาศโดยรอบของวัดกันอีกสักหน่อยนะคะ มีท้าวเวสสุวรรณให้ได้มากราบไหว้ขอพรอีกด้วยค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับกันแล้ว หวังว่ากิจกรรมที่เรานำมาฝากกันทั้ง2วันนี้ จะทำให้ทุกท่านอิ่มบุญและมีความสุขกับสถานที่ต่างๆที่เราพาไปไม่น้อยเลยนะคะ ครั้งหน้ามาร่วมเดินทางด้วยกันใหม่ค่ะ
ได้อิ่มเอมใจกับกิจกรรมธรรมะสัญจรกันไปแล้ว ช่วงหน้าธรรมาภิวัฒน์จะมีอะไรมาฝากกันต่อ รอรับชมกันได้เลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้ปรางรัตน์มีธรรมสาระว่าด้วยเรื่องภูมิคุ้มกันใจมาฝากให้ทุกท่านได้ลองพินิจพิจารณาไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ
ขอเจริญพร ในช่วงนี้มีคำถามเกิดขึ้นว่า มีบางครั้งไหมที่ ใจเราโดนแทรกแซง พอเมื่อใจเราโดนแทรกแซงด้วย สิ่งที่เป็นอกุศลหรือว่าความขุ่นข้องหมองใจหรือว่าทำให้เราหงุดหงิดเนี่ยเหมือนกับว่าพื้นที่ของใจที่มีความสุขพื้นที่ของใจที่เราเคยเบิกบานแล้วก็มีกำลังในการดำเนินชีวิตมันโดนทอนไป สิ่งที่มันมาแทรกแซงใจของเรานี่มันทำให้พื้นที่ในใจที่ว่างๆของเรามันหายไปเลยเนาะ อันนี้เป็นสัญญาณ เขาเรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยของความทุกข์ที่จะค่อยๆเกิดขึ้น แล้วสิ่งแทรกแซงใจนี้แหละที่มันจะค่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆเติบโตไปตามวิถีเช่นเดียวกันเนาะเหมือนกับต้นไม้ กระปลูกต้นไม้ใดมันก็จะค่อยๆเติบโตขึ้น ตอนนี้สิ่งสำคัญคือว่าพอเมื่อเราโดนแทรกแซงใจอย่างนี้แล้วเนี่ยด้วยเหตุปัจจัยต่างๆนะจะด้วยโลภะด้วยโทสะด้วยโมหะ เราจะดูแลใจของเรายังไงให้ ป้องกันอย่างไร ดูแลใจอย่างไร แล้วก็พัฒนาใจของเราอย่างไร ในทางพระพุทธศาสนานี้ท่านก็กล่าวไว้เหมือนกันเนาะก็บอกว่ามีอยู่4ประการ ประการที่1คือป้องกันไว้ก่อนนะ ภูมิคุ้มกันหรือว่าวัคซีนที่เราต้องฉีดเข้าไปในใจของเราก็มีสติสัมปชัญญะนี่แหละ แต่ว่าสตินี้ สติที่ทำหน้าที่แรกคือป้องกัน ป้องกันเขาเรียกว่าภาษาบาลีเรียกว่าสังวรนะ ป้องกันไม่ให้สิ่งแทรกแซงใจเข้ามาในใจของเราได้ จะป้องกันโดยมีสติแล้วก็ไม่นำพาสิ่งที่ไม่ดีงามเข้ามาในใจของเรานะจะเป็นสิ่งอบายมุขต่างๆนี่หลีกเลี่ยง เว้นห่างให้ห่างไกลนะป้องกันไว้ก่อน ประการที่สองเนี่ยป้องกันอย่างเดียวไม่พอ สิ่งใดที่อยู่ในใจของเราแล้วเนี่ยมันป้องกันไม่ได้เพราะว่าเข้ามาเขตในพื้นที่ของใจนะ มันทำให้เราทุกข์นะทำให้เรากังวลแล้วล่ะ สิ่งเนี้ยในทางพุทธศาสนาท่านบอกว่าเอาละเสียนะ ละเลยนะ เอาสิ่งนั้นออกไปนะโดยการหยุดพฤติกรรมที่เราเคยมี แล้วก็ละเว้นสิ่งนั้นเสีย ประการที่สามเนี่ยเขาบอกว่า สิ่งดีงามสิ่งใดที่ยังไม่เกิดผลิตขึ้น เราต้องผลิตวัคซีนที่ดี ผลิต พลังชีวิตให้เกิดขึ้นผลิตพลังของกุศลให้เกิดขึ้นโดยการคิดดีโดยการทำดีโดยการพูดดีให้เกิดขึ้นในใจ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคิดดีพูดดีทำดีนี้แหละ จะมาเป็นพลังงานใหม่ ในใจของเราให้เบิกบานให้เข้มแข็งให้คงทน ประการที่สี่ท่านบอกว่า ในใจของเราบางทีก็มีสิ่งดีงามอยู่แล้ว สิ่งดีงามอยู่แล้วเนี่ยอย่าละเลยที่จะดำรงไว้แล้วก็ต่อยอดให้เพิ่มขึ้นให้เพิ่มขึ้น ลองสังเกตดิว่าเรานี้มีสิ่งใดดี บางทีเราอาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้คนสิ่งนั้นดี รักษาไว้ เพิ่มเติมให้ดีงามขยายให้เจริญเติบโตนะดังนั้นเนี่ย ชวนกันดูว่า วัคซีนป้องกันใจใน4สถาน 1ป้องกันไม่ให้ สิ่งไม่ดีใหม่เกิดขึ้นอันที่2สิ่งที่ เป็นคุณข้องหมองใจชำระล้างเสียเหมือนกับอาบน้ำทุกวันตัวเราก็สะอาดนะ อันที่3พัฒนา สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นอันที่4สิ่งที่ดีเป็นต้นทุนของชีวิตของเราอยู่แล้วพัฒนาต่อไป ให้รุ่งเรืองขึ้นแล้วเราจะมีความสุข ทดลองสังเกตชีวิตของตนหากทำ4ประการนี้ชีวิตของเราเป็นอย่างไรเจริญพร
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสารธรรมดีๆที่ทางรายการนำมาฝากกันจะช่วยให้ทุกท่านเบิกบานกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ
และกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะคะพร้อมกับคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ